ครับผมก็สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะมาทดสอบให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ <coughs> แปดสิบถึงเก้าสิบ นะครับ ดูอัตราการสิ้นเปลืองมันก็อยู่ประมาณนี้เนาะ อยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดแปด นะครับ
ต่อไปจะเป็นความเร็วในช่วงประมาณหนึ่งร้อยนะครับ
เอ่อ ความเร็วอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยนะครับ เอ่อ แถบประหยัดแถบอัตราการสิ้นเปลืองผมขึ้นไปที่ สิบสามจุดห้า นะครับ อันนี้มันคร่าวๆนะครับ ทุกคันมันอาจจะไม่ได้เท่ากันเพราะว่า ลักษณะการขับขี่แต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
ทีนี้ความเร็วจะขึ้นมาที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ
ในช่วงความเร็วที่ ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ ความเร็วเดินทางนะครับ ที่แบบ คนทั่วไปเขาก็ จะใช้ความเร็วประมาณนี้มั้ง <laughs> ไม่รู้นะ ผมก็คิดว่าประมาณนี้แหละมั้ง เพราะผมเดินทางไกลๆผมก็ประมาณนี้แหละ ก็จะยืนพื้นที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็อาจจะมีเร็วกว่านั้นบ้าง แล้วแต่ สภาพการจราจรนะ ถ้ารถน้อยแล้วก็หรือว่าทางที่เราคุ้นๆหน่อยก็ ใช้ได้นะครับ ก็นี่นะครับ รอบอยู่ที่ สองพัน รอบ ความเร็วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ อัตราการสิ้นเปลืองตอนนี้ก็อยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ด นะครับ
เพื่อนสังเกตไหมครับว่าทำไมความเร็วเพิ่มขึ้นอัตราการสิ้นเปลืองมันถึงเพิ่มขึ้นด้วย เพราะว่ารถผมมันไหลลงเนินนั่นเองนะครับทำให้อัตราการสิ้นเปลืองมันเพิ่มขึ้นเพราะว่ารถมันใช้กำลังน้อยนะครับ
Okay.
ทีนี้เราจะมาลองเข้าโหมด สี่ เอช ดูนะครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ในโหมด สี่ เอช Full Time นะครับ จะเห็นอัตราการสิ้นเปลืองมันอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดสอง นะครับ เดี๋ยวจะรอดูไปอีกสักหน่อย ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงมากไหม มากไหมนะครับ เพราะว่าบางคน ผมว่ามีคนสงสัยเยอะเลยแหละว่า สี่ เอช กับ สอง เอช เนี่ยมัน อัตราการสิ้นเปลืองมันต่างกันเยอะไหม อ่ะ อันนี้มัน มันเลยครับ <laughs> มันเลยว่ารถมัน มันลงเนิน มันลง ลงเนินนะครับ ดูนะ อยู่ประมาณนี้ นี่นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็อยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดสอง นะครับ ถ้าใช้ สอง เอช มันก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสาม นะครับ ประมาณนี้ ความเร็วที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ต่างกันประมาณนี้ จริงๆมัน มันอาจจะต่างกัน บางทีผมจับดูมันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะขนาดนี้ครับ มันแล้วแต่ เอ่อ สภาพถนนหรือลักษณะว่ามันขึ้นเนินหรือลงเนินอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ เคยมีคนบอกเขาว่าถ้า อยากไปขับให้มันประหยัดเนี่ย พยายามเลี้ยงแถบอีโก้นะครับ แถบอีโก้สีเขียวเนี่ยนะครับ ให้มันเต็มไว้ตลอด มาดูนะ แถบอีโก้เนี่ย ของผมมันจะหายไปที่ประมาณ ที่ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นิดๆนะครับ แล้วก็คือถ้ารอบรอบรถมันเกิน สองพัน สองพัน ไปเนี่ย นะครับมันเกิน สองพัน ปุ๊บแถบอีโก้มันจะหายไปนะครับ เนี่ยแต่พอเราลดความเร็วปุ๊บ ลดความเร็วรอบมา สองพัน ปุ๊บเห็นไหมครับ แถบอีโก้มันจะขึ้นมาเหมือนเดิม เอามาให้ดูเป็นแนวทางนะครับ ไม่อย่าไปซีเรียสกับมันมาก เพราะตัวเลขมันอาจจะไม่ไม่ไม่ได้อย่างนี้ ทุกทุกรอบหรอก เพราะของผมบางทีค่ามันก็ไม่ได้อย่างนี้หรอก บางทีอาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่าอยู่ที่ลักษณะ ภูมิภูมิประเทศด้วยนะครับ เพราะบางทีขึ้นเนินลงเนินนี้ก็มีผลเยอะ ครับผมวันนี้สำหรับการทดลองของเรานะครับ ก็จบสิ้นเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะที่รับชม เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะ ทำอะไรเดี๋ยวก็มารอดูกันอีกทีนะครับ